สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ที่ไหนคะคุณแม็ก
วัดป่าเลไลวรวิหารครับ
ซึ่งที่เนี้ยเราจะมาถ่ายเป็นที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ ใครที่ยังไม่มา ใครที่ยังมาสุพรรณบุรีแล้ว ถ้าเกิดไม่มาไหว้พระที่นี่ก็คือเหมือนยังมาไม่ถึง
ใช่แล้วตอนนี้เราถึงยังคะ
อันนี้เราถึงแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เข้าไปไหว้ถ่ายวิดีโออยู่ ส่วนประวัติศาสตร์ก็คือเราเราจะเล่าเรื่องวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ซึ่งข้างในก็มีเรื่องจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่อง เกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนมีบ้านของขุนช้าง แล้วก็มีรูปภาพฝาผนังเกี่ยวกับประวัติตำนานของพระนเรศวรด้วย ใช่ไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวไปไหว้พระอันก่อนแล้วค่อยไปดูภาพฝาผนังค่ะไปค่ะ
สแตมเขามีไว้แปะ สตังเขามีไว้เก็บ ถ้าเอาไปเลี้ยงเด็กๆ เราอาจจะล้มละลาย
สิงโตมีไว้ในสวนสัตว์ อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวโดนกัด ถ้าเราเอาไปเดินตลาดนัด ผู้คนจะ
เมื่อเราจุดธูปไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เข้ามากราบนมัสการสักการะองค์หลวงพ่อโต ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระวิหารสูง เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไล เป็นศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิค่ะ โดยภายในองค์พระพุทธรูปนี้นะคะ จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่าข้างในนั้นน่ะมีพระธาตุอยู่มากมายเลยค่ะ
เลยรักเธอไปหมดหัวใจทั้งที่เธอใช้เพื่อมองเท่านั้น รถยนต์เขามีไว้ขับ
เตียงนอนเขามีไว้หลับ
ถ้าเราทั้งขับแล้วเราก็หลับ
นั่นคือสภาวะอันตราย
กีตาร์เขามีไว้ดี
ปากกาเขามีไว้ขีด
ถ้าสิงโตดี
สแตมก็ขีด
เพลงมันจะฮิตวอดวายสวยเช่นเธอโอ้ มองที่ไรหัวใจผู้ชายชุ่มช่ำแต่ถ้าเข้าไปรักจะเจ็บช้ำก็รู้ว่าเพลงทั่วๆไปวิธีใช้เพื่อฟังเท่านั้น ก็รู้ว่ายาที่หมอ
และนี่ก็เป็นเรือนไทยของขุนช้างนะคะ ซึ่งมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ให้เราได้กราบไหว้สักการะ รวมถึงมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ในสมัยโบราณด้วยค่ะ
ใดๆก็ตามในโลกนี้ล้วนมีหน้าที่ของมัน โอ้โอ้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ป่าสวนหินพุหางนาคค่ะ
อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่อำเภออู่ทองนะคะ แต่ว่าการเดินทางขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันต้องทำเป็นเชิงเชิงเขานะคะ การเดินทางที่ปลอดภัยควรจะมีผู้ที่นำทางไปด้วยค่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่นำทางมาด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับชื่อสมพงศ์นะครับนามสกุลแตงทัพนะครับนางเรียกขานหางนักสี่นะครับจะเป็นนัก มุขเทศพาน้องๆขึ้นเที่ยวสวนหินอายุ สี่พันแปดร้อย ล้านปีอยู่ด้านบนนะครับซึ่งที่นี่นะครับก็จะเป็นท้องทะเลมาก่อนนะครับความสวยงามด้านบนนะครับก็จะเป็นหลายรูปแบบ ต่างๆเดี๋ยวจะพาน้องๆทุกท่านครับเข้าไปชมสวนหินอายุ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านปีด้านบนเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะจากตัวข้างล่างนะคะขึ้นบันไดมาสักพักหนึ่งเราก็จะมาเจอกับหลวงพ่อผู้ใหญ่นะคะที่ชาวบ้านแถวนี้เขานับถือเคารพนับถือกันนะคะเดี๋ยวเราต้องนมัสการก่อนนะคะ
หมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปสู่ที่จุดชมวิวนะคะแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ยอดจุดชมวิวเรามาสอบถามคุณลุงนิดนึงว่าประวัติความเป็นมาที่มาของที่เนี่ยเป็นยังไงมาบ้างคะ
ครับว่าคำว่าพุหางนาคนะครับมันเป็นน้ำผุดขึ้นจากดิน นะครับถ้าถ้าสังเกตดีก็คือน้ำบะแคน้ำบ่อออกน้ำผุดผุดผุดขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มันก็จะไหลลงลำห้วยไหลไปที่น้ำตกและคำว่าหางนาคนี่ครับเป็นลำห้วยคดเคี้ยวไหลไปที่คูเมืองอู่ทองเก่าซึ่งคนสมัยอู่ทองเนี่ยก็จะใช้น้ำแม่น้ำสองสายคือที่พุม่วงกับ
อืม
พุหางนาคนะครับจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของคนชาวเมืองอู่ทองนะครับแล้วที่นี่นะครับเปิดมาได้ก็เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวมาก็สี่ครับสี่ปีนี้
ค่ะ อืม
นะครับ พอเราเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอย่างว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็นดงจงอาง นะครับแล้วชาวบ้านที่นี่เชื่อว่ามีพญานาคคุ้มครองอยู่สามองค์นะครับองค์แรกคือชื่ออนันตนาคราชมุจลินแล้วก็พญาวิรุณปักสามองค์จะดูแลที่นี่
อืม ค่ะ
ก่อนเราเที่ยวเที่ยวนะครับเราจะจุดธูปบอกพญานาคก่อนว่าขอให้กันบริวารของท่านออกเพราะเราจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับเชื่อไหมครับมาสี่ปีนี้ไม่มีจงอางเลยสักตัวหนึ่งคือไม่พบตอนนี้นะครับถ้าใครเจองูจงอางแสดงว่าคนมีบุญละเพราะจงอางจะไม่ออกเลยนะครับช่วงเช้าแต่แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับพวกลุงตัวตอนเด็กๆเนี่ยมาวิ่งเล่นกันเนี่ยจะเจอบ่อยเจอกันมากเลย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
นะครับพอมาถึงตอนนี้ทำเป็นที่ท่องเที่ยวก็ไม่มีเลยนะครับเนี่ยเป็นรูปของพญาอนันตนาคราชที่เราวาดไว้ชมนะเป็นภาพน้ำสีเขียวเนี่ย
อื
ภาพนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นด้านบนก็จะไปเจอสวนหินนะครับซึ่งเป็นรูปของสัตว์ต่างๆสวนหินก็ต้องจินตนาการนิดนึงนะครับเพราะหินที่นี่ก็จะสร้างโดยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ด้านบนพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ภูหางนาคนั้นมีสวนหิน ดินแดนแคว้นเก่าอู่ทองขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาจ้องและมองเที่ยวภูหางนาค สวนหินตั้งทั้งต้นปรงจันผา ช่างงามตาสุพรรณิกาชูช่อ น้ำตกใสไหลลงจากมอ สวยจริงหนอธรรมชาติสรรสร้างมา ที่นี่มีรอยยิ้มรอยยิ้มที่ภูหางนา
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวของสวนหินภูหางนาคนะคะ ที่เห็นบริเวณด้านรอบคือตัวอำเภอของอำเภออู่ทองนะคะ อันนี้เป็นจุดชมวิวจริงๆ อันนี้เป็นจุดชมวิว แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้าแล้ง เราต้องมา จริงๆก็นิยมมากันหน้าฝนนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะจุดชมวิว นี่เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ
ที่นี่มีรอยยิ้มรอยยิ้มที่ภูหางนา เดินทางลืมความลำบากเที่ยวภูหางนาคอู่ทองสุพรรณบุรีภูหางนาค
ค่ะตอนนี้
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่
เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีในตัวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ จะเล่าถึงความเป็นมาของสุพรรณบุรีค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสุพรรณบุรี วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนสุพรรณบุรีค่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ
ค่ะ
ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวของฉันมันดำปิดปี สำเนียงภาษาฟังดูก็เชยสิ้นดีเพื่อนฝูงล้อกันปนบี้ว่าพี่ก็มาน้องก็มา ช่างหัวปะไรจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญสำเนียงมันเนยอย่างนั้นแต่หัวใจฉันมันเนอเมื่อไร สมมุติว่ามีนะสาวสาวมานึกเห็นใจนะเวลาไปไหนมาไหนก็ให้เธอพูดว่าเราก็มา แต่นี้ต่อไป เห็นที่จะไม่เนอแล้วเมื่อมีน้องแก้วคอยสอนให้เจรจา สวัสดีครับผมก็มาแฟนผมก็มา เราสองคนต่างคนต่างมาเห็นไหมละว่ามาทั้งสองคน
เมื่อเราได้นำเสนอสถานที่ต่างๆของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ
เราขอจบด้วยภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจสวยๆแห่งนี้
วันจนตัวของฉันมัน
ของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อให้เกิดความประทับใจแก่ทุกๆคน สุดท้ายนี้
ภาษา
สวัสดีค่ะ
ฟังดูก็เชยสิ้นดีเพื่อนฝูงล้อกันปนบี้ว่าพี่ก็มาน้องก็มา ช่างหัวปะไรจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ สำเนียงมันเนยอย่างนั้นแต่หัวใจฉันมันเนอเมื่อไร สมมุติว่ามีนะสาวสาวมานึกเห็นใจนะ